Just wanna see the light.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Genshin Impact อีกครั้งนะครับ พบกับผมนะครับ Foxfire ศูนย์เก้า นะครับ ก็วันนี้นะครับ หลังจากที่ทางมิโฮโยได้ปล่อย teaser patch หนึ่งจุดสาม นะครับ ซึ่งที่รู้กันตัวที่พวกเรารอคอยอยู่ก็คือ Xiao นั่นเองครับ อ่านว่า Xiao แล้วกันเนาะ Xiao เฉาเฉาออกเสียงค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ จะเป็นพามาดูคลิปว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดตัวของ Xiao นะครับ Xiao หรือเซียโอของเรานั่นเองนะฮะ ตัวที่ถูกพูดถึงมาเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่ง Xiao เนี่ยโผล่มาที่ร้านอาหารลอยฟ้านะครับ มี quest ให้เราทำหน่อยหนึ่งด้วยเนาะ ถ้าใครยังจำได้นะ อ่า นี่คลิปเปิดตัวนะครับ อืม ประมาณนี้ Xiao วิจิแลนยาชา เดี๋ยวจะมารีวิว skill กันคร่าวๆเนาะ ก็สำหรับ Xiao เนาะ เป็นตัวระดับห้าดาวเนาะ ธาตุลมใช้หอกนะครับ ก็อันนี้คือตีธรรมดาเนาะ สามารถงัดศัตรูขึ้นไปในอากาศได้เนาะ แล้วก็จะมีท่าพิเศษก็คือท่า นี่ครับ ท่านี้ ท่ากระโดดขึ้นแล้วพุ่งลงมาหาศัตรูเนาะ ตัว Xiao เนี่ย Xiao เนี่ย เฉียวเฉียวเฉียวเนี่ย เรียกยากจังเลย Xiao เนี่ย นี่ฮะ จะมีท่านี้ครับ นี่เป็นท่าพิเศษขึ้นมาเนาะ นี่เราจะสามารถกระโดดแล้วก็พุ่งลงมาได้เลยเนาะ นี่เลย อืม นะครับ มีความสามารถพิเศษของ Xiao อีกอันหนึ่งก็คือสามารถพุ่งลงมาจากอากาศโดยที่จะไม่เสียเลือดเนาะ ปกติเราจะเสียเลือดนิดนึงเนาะ เราจะไม่เสียเลือดนะ ถ้าเราทำจังหวะแบบนี้นะ ประมาณนี้นะ สำหรับรายละเอียดการต่างๆ เดี๋ยวรอทางมิโฮโยปล่อยมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็คือออกมาให้เราได้รับรู้ก่อนว่า skill จะเป็นประมาณนี้เนาะ ต่อไปเป็น skill ultimate เนาะ skill ultimate เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี ได้รับโบนัส damage ของการพุ่งลงมาโจมตีความเสียหายมากขึ้นเนาะ การโจมตีของ Xiao เนี่ยก็เน้นความรวดเร็วเนาะ ก็คือเคลื่อนที่ไปรอบๆแล้วก็ตีศัตรูนะครับ แล้วก็เน้นกระโดดแล้วก็พุ่งลงมาโจมตีนะครับ เป็นหลัก ในสำหรับรายละเอียดเนี่ย พอมิโฮโยมีการอัปเดตรายละเอียดเข้ามาเรื่อง damage หรือว่า cooldown อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ สำหรับในส่วนของ banner เนาะในการ roll ตู้กาชาเนี่ย patch หนึ่งจุดสาม ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นตู้กาชาของ Xiao ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้นะครับที่จะถึงนี้หรืออาทิตย์หน้านั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับมีเคอร์ฉิงนะครับเคอร์ฉิงนะครับออกเสียงว่าเคอร์ฉิง จะมาอีกเป็นตู้ถัดไปในวันที่ สิบเจ็ด เนาะเป็นตู้ ห้า ดาวเนาะ อืมนะครับก็เตรียมเงินกันไว้ให้ดีเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้บอกใบ้ให้นิดนึงสำหรับเคอร์ฉิงที่เป็นธาตุไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะมีเมืองอินาซุมะขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นเมืองไฟฟ้าเนาะ ก็ไม่แน่ว่า เคอฉิงเนี่ยอาจจะได้รับการ buff ขึ้นมาก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นแบนเนอร์ออกมาอย่างนี้ยังไง เราก็ต้องลุ้นกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นเรื่องของกิจกรรมอยู่ใน patch หนึ่งจุดสาม ก็จะมี May Fortune Find You จะให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับ Intertwined Fate จำนวน สิบ เม็ดนะครับ หรือเพชรกาชาสีชมพูนะครับ เอาไปมาให้มาหมุนเฉากัน ก็จะมีอีเวนต์เข้าใจว่าน่าจะต้องทำ quest กันก่อนเนาะ ต่อไปก็จะมีเรื่อง Night Sky Grace ก็คือรางวัลจากกิจกรรม Lantern Rite ก็จะมี Primogem มี Resin นะให้ แล้วก็ Talent Level Up ด้วยเนาะ มี Material โอ้ย มีของรางวัลมากมายเนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีแจกตัวละครนะครับ Stand by Me เนี่ยก็คือการแจกตัวละครที่สังกัดเมืองหลีเย่อนะครับ เลือกได้หนึ่งตัวเนาะ จากที่เห็นก็มีหนิงกวง เป่ยโถ เซียงหลิง เซียงฉิว จงหยุนนะครับ แล้วก็จินเหยียนใช่ไหม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ อืม เลือกได้หนึ่งตัวจากในนี้นะ แจกฟรีเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเอ่อกิจกรรมกล้องถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะว่ากันนะครับ ยังมีกิจกรรมล่า monster เนาะ เป็นกิจกรรมคล้ายๆกับกิจกรรมทำชื่อเสียงประจำเมืองก็จะอารมณ์ก็ประมาณนั้นนะครับนะครับ มาพร้อม monster ใหม่ด้วย แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีไอ้เจ้าตัว Xiao Market นะครับ Xiao Market เนี่ยก็จะเป็นร้านอีเวนต์เนาะ จะต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าเพชรกิจกรรม นะครับ เพชรกิจกรรมเอามาแลก ซึ่ง การที่จะได้เพชรกิจกรรมมาเนี่ยก็ต้องทำ quest แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม Lantern Rite Event นะครับ เป็นที่เป็นกิจกรรมหลักของ patch นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ตัวอย่างกิจกรรมที่จะเป็น quest ของ Xiao นะครับ ก็คือมี quest ให้เราทำขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพื่อที่จะ unlock จนกว่าจะได้ของรางวัลในกิจกรรมทั้งหมดเนาะก็คือประมาณว่าเราจะต้องเล่นเพื่อทำ quest เพื่อที่จะปลดล็อก quest ถัดไป นะครับ คือ quest ไม่ได้จะขึ้นมาให้ทำพร้อมกันทั้งหมด คือต้องทำเป็นขั้นตอนนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า นี่คือหน้าตาของ Event Overview เนาะ อ่า มี Lantern Rite นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับ กิจกรรมนี้ก่อนนะครับ Lantern Rite Festival นะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือมันจะมี quest มาให้เราทำนะครับ จะค่อยๆมี quest ปลดล็อกมาให้เราทำทีละ quest ถ้าเราทำผ่านแล้วแล้วก็จะ unlock quest ต่อไปนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่น quest อันอื่นได้เพิ่มเติมนะครับ เช่นเจ้าตัว Lantern Rite Event เนี่ย เราต้องทำสิ่งที่เรียกว่า Lantern Rite Tales นะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม Festive Fever นะครับ เพื่อที่จะ unlock ของรางวัลจาก Xiao Market นะครับ Xiao Market ตรงนี้ จะเห็นว่าเราจะมี currency ใหม่ขึ้นมาคือตรงนี้นะครับ ที่มีอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า อันที่เป็นสี่เหลี่ยมสีทองนะครับ ซึ่งตรงนั้นอ่ะก็คือ Festive Fever นะครับ จะเป็นสิ่งที่เราได้จากการร่วมเข้าร่วมกิจกรรม Lantern Rite Event นั่นเองนะครับ นี่นะฮะรางวัลที่สามารถแลกได้ใน Xiao Market ก็จะมี นี่นะครับ มีเพชร ที่เป็นธาตุต่างๆเนาะมีเพชรที่ใช้อัพตัวละครธาตุต่างๆ มีหนังสือ อี เอ็กซ์ พี มี Dust of Assault นะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังต่อไปแล้วก็เป็นโมราเนาะจะเห็นได้ว่ามันมีสาม stage เลย เพราะฉะนั้นของรางวัลนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นตาม stage ที่ ตัวเกมเปิดให้เล่นนะครับ และ ตามที่เรา unlock ได้ด้วยนะครับ พูดถึงอันแรกกันเลยนะครับ จะเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Theater Mechanicus นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นมินิเกมเลยดีกว่า จะเป็นออกแนว Tower Defense แล้วก็มีเป็น wave ศัตรูมาให้เราจัดการเป็น wave นะครับ ก็คือจะมีเงื่อนไขให้เราทำให้ผ่านด่านให้ได้ภายในภายใน wave อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือใครเคยเล่นพวก ทรี ดี Tower อะไรเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าเกม Tower Defense เนาะ แล้วเราก็จะสามารถปรับแต่งฐานของเราได้เนาะว่าเราจะใส่อะไรลงไปได้บ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีเรียกว่าเป็นมินิเกมให้เราเล่น นะครับ เหมือนเล่นเกมคล้ายๆกับวางหมากวางแผนเพื่อที่จะกัน monster ไม่ให้เดินผ่านนะครับ จะมีเสาธาตุต่างๆ ที่เราสามารถวางได้ เพื่อที่จะป้องกัน monster ไม่ให้ไปไม่ให้ไปทำลายกล่องสมบัติ หรือ ป้องกันไม่ให้ monster เดินผ่าน map นั้นได้ เรียกว่าเป็นมินิเกมเนาะเนี่ยก็จะตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เขาเอามาให้ดูเอามาให้ชมกัน จะเห็นว่ามันจะมีเป็น wave เนาะหนึ่งสองสามสี่เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้ก็จะเป็นป้อมที่เป็นธาตุนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เงินในตัวมินิเกมเนี่ยซื้อนะฮะ ก็ แล้วก็จะมีพวก เรียกว่าเป็น buff กับ debuff ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเนาะอย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรา ตี monster ไม่ตาย monster เดินผ่านเราก็จะโดน debuff อย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนสมมุติถ้าเราวางเสาธาตุนี้ combo กับธาตุนี้บางทีก็จะได้ buff ขึ้นมาทำให้ตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้สามารถเล่นได้ทั้งคนเดียวแล้วก็เล่นกับเพื่อนก็ได้เนาะอันนี้ฮะเห็นไหมฮะเป็น buff Anemo Mechanic Attack ก็คือเสาธาตุลมตีแรงขึ้นเนาะ อันนี้เดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพอตัวเกมปล่อยออกมาน่าจะต้องว่ากันอีกทีเนาะเพราะจากที่ดูแล้วรายละเอียดเยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะเป็นเกมแนววางแผนเนาะเป็น <laughs> add เข้ามาเป็นมินิเกมเลย นะครับ ซึ่ง จุดประสงค์หลักของมินิเกมนี้ก็คือของรางวัลเป็นเจ้าตัวเอ่อเรียกว่า Event Currency เนาะก็ไอไอเหรียญสีเขียวๆตัวเนี้ยให้ไปแลกของใน Xiao Market เนาะจะเห็นว่าได้รางวัลเป็น Currency ที่อยู่ในมินิเกมนะครับ แล้วก็สามารถมีเหรียญสีเขียวนะ ผมเรียกเหรียญหยกแล้วกัน เหรียญหยกเนี่ยเอาไปแลกใน Xiao Market ได้นะครับสำหรับเกมนี้เกมใหม่มินิเกมตัวใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะ นอกจากนี้เวลาเราทำ Lantern Rite Tales เนี่ยจะมีตรงหนึ่งอะที่เราสามารถปล่อยโคมกับชาวเมือง Liyue ได้เนาะจะทำให้เราได้ Festive Fever เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ในส่วนของอีเวนท์ที่เข้ามาด้วยก็คือเจ้าตัว Special Photo Event ผมเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะเออก็คุยกับคนนี้ฮะจะขาย Curious Camera นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะให้เรานะครับไปถ่ายรูปต้นไม้นะครับ ซึ่งเราจะได้รูปออกมาเป็นสีต่างๆเนาะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือสีแดงนะครับ คือไปถ่ายรูป พวก Specialty ของที่อยู่ใน map Open World เนี่ยเพื่อที่จะเก็บสะสมนะครับ รูปสีต่างๆนะครับนี่นะครับประมาณนี้แล้วพอได้ครบ ห้า สีเนี่ยเราจะสามารถมา เคลมของรางวัลได้เนาะจากคนนี้นะครับ ก็จะมีสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีน้ำตาลแล้วก็สีม่วงเนาะของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ซึ่ง ไม่ใช่แค่ว่าเราจะสามารถเล่นได้คนเดียวเนาะ อย่างสมมุติว่าเราไปถ่ายรูปแล้วเรามีสีแดงสองสีเนี่ย เราจะสามารถแลกกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ก็คือเราจะสามารถกดสมมุติเรามีสีแดงสองอันเนี่ย เราสามารถส่งให้เพื่อนได้ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ อันนี้เพื่อนเราไม่มีเลยถูกไหม อืมก็คือส่งให้เพื่อนนะครับ ส่งของให้เพื่อนได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือสามารถช่วยกันเล่นกิจกรรมนี้ได้เนาะ นะครับ แล้วก็ อืมอย่างที่บอกฮะมี monster เข้ามาใหม่ด้วยก็คือตัวนี้ครับ Geo Vishap นะครับ เป็นเจ้าตัวหินหมุนๆน่ะแต่ตัวใหญ่ นะครับ ซึ่งปกติแล้วไอ้ตัวเล็กนี่ก็ตียากอยู่แล้วเพราะมันเคลื่อนที่เร็วเนาะกระโดดไปกระโดดมาหมุนไม่ค่อยโดน อันนี้ก็จะเป็นตัวหินตัวใหญ่เนาะตัวโตเต็มวัยนะ ก็จะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น quest ให้เราทำเป็นคล้ายๆกับ bounty quest ให้เราทำเนาะ อ่า ในรายละเอียดเดี๋ยวเราจะว่ากัน ในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงที่หลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรมที่มีเกี่ยวกับเจ้าตัว monster ใหม่ตัวนี้ก่อนนะฮะนี่นะครับมาสามารถรับ quest ได้ที่แคทเธอรีนเนาะ ก็จะมีหัวข้อนี้ขึ้นนะครับ Dispatch Character on Expedition นะครับก็คือจะเป็นการส่งตัวละครของเรานะครับ ไปทำการ Expedition คือต้องต้องทำ step นี้ก่อนเนาะก็คือส่งตัวละครเราเนี่ยไปทำการสำรวจเจ้าแหล่งที่อยู่ของไอ้เจ้าตัวพวกนี้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถส่งได้ สี่ ตัวเนาะ แล้วก็จะมีแบบ ถ้าใครเคยเล่น Monster Hunter เนี่ย ก็จะมีเหมือนส่งส่งแมวไปทำภารกิจเนาะ ก็จะได้ของรางวัล นอกจากนี้ยังสามารถใช้ตัวของเพื่อนได้ด้วยเนาะ สมมุติเรามีเพื่อนอยู่ แล้วเราสามารถใช้เพื่อนเนี่ย support เราหนึ่งตัวได้ ก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นเนาะ ของรางวัลก็มีโอกาสได้มากขึ้นเนาะ เวลาเราส่งตัวละครเราไปสำรวจเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเวลาขึ้น สิบสอง ชั่วโมงเนาะ ก็จะคล้ายๆที่เราเอาตัวละครเราไปขุดแร่หรือหาของอะเนาะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็ จากที่สังเกตว่ามีโบนัส reward ชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือต้องมีเพื่อนช่วยเนาะ แล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมี ยังมีข้อสังเกตอีกว่า ในการที่เราจะมี ได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัลนั้นเราต้องใช้ตัวละครที่เขากำหนดให้เนาะ มันจะมีเขาเรียกว่า โบนัสเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ นอกจากนี้นะครับ นอกจากที่เราสามารถส่งตัวละครไป Expedition ได้แล้วเนี่ย จะมีเขาเรียกว่า Bounty Quest ขึ้นมานะครับ เป็น On the Hunt นะครับ จะ unlock เมื่อถึงเมื่อเราทำ Expedition ไปถึงจุดจุดหนึ่ง ผมเข้าใจว่าถ้าเป็น rank S ผมเข้าใจว่าเป็น rank S เห็นไหม จุดนั้นที่มี rank S เนี่ย ถ้าขึ้นเป็น rank S เมื่อไหร่ก็คือก็คือเราจะสามารถ unlock on the hunt bounty ได้ ซึ่งเจ้า bounty เนี่ยจะ unlock นะครับ จะ unlock ตามระยะเวลาที่เกมดำเนินไปเนาะไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ quest ซึ่ง quest เนี่ยก็คือเราจะต้องไปฆ่ามันนะครับ เราจะต้องทำการฆ่าไอ้เจ้าตัว Geo Vishap เนี่ยด้วยมือของเราเองนะครับ นี่ตามในรูปเลยฮะ ก็คือจะเป็นจุดที่เพิ่มขึ้นมาในแพทช์ใหม่ตรงนี้เนาะเป็นบอสตัวใหม่นะครับ ประมาณนี้ นอกจากนี้นะก็ยังมีระบบ Archive เนี่ยก็เพิ่มเข้ามาตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งจุดสอง แล้ว ส่วนเวอร์ชันหนึ่งจุดสาม เนี่ยมีการอัปเดตเจ้าตัวนี้ครับ Living Being นะครับ ก็คือจะเป็น Archive ที่เอาไว้ดูว่าเราฆ่า monster ตัวเนี้ยไปกี่ตัวแล้วเนาะเนี่ยมันจะมีเลขขึ้นเห็นไหมอยู่ข้างล่างนี่ฮะอันนี้นี่อันนี้คือที่ผมพูดถึงก็คือเจ้าตัว Primo Geo Vishap นะครับ ก็คือเจ้าตัวธาตุนั่นเองก็คือจะเป็นการที่บอกว่าไอ้เจ้าตัว Primo Geo Vishap เนี่ยสามารถ absorb ธาตุต่างๆได้เนาะแล้วก็มันจะมีmechanic อยู่นิดนึงก็คือถ้าเกราะเราเนี่ยเป็นธาตุเดียวกับเจ้าตัวบอสใหม่เนี่ยจะทำให้เราสามารถทำ damage ใส่บอสใหม่ตัวเนี้ยได้เพิ่มมากขึ้นเนาะจากที่มันเขียนไว้เนาะก็คือปกติจะตีไม่เข้าเนาะสมมติเราเอาธาตุไปตีเนี่ยก็จะตีไม่เข้า เพราะว่ามันมีเกราะธาตุอยู่ อารมณ์เหมือนเอ่อเจ้าตัว Abyss Mage อะที่เราตีไม่ค่อยเข้าอะนะครับ เราก็ต้องใช้ธาตุตรงข้ามไปตี หรือว่ากรณีนี้เขามีบอกอีมีอีกวิธีหนึ่งถ้า shield ที่อยู่ในตัวของผู้เล่นเนี่ย เป็นธาตุเดียวกับไอ้เจ้าตัวของตัวบอสเนี่ย จะทำให้ damage ที่บอสตีเราอ่ะโดนคล้ายๆกับสะท้อนกลับไปเหมือนเรามีเกราะสะท้อนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเขียนไว้ประมาณนี้เนาะนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเช็คหมาแมวได้เนาะอืมเป็นแบบเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับ เป็นสไตล์ อาร์ พี จี ก็ยังไม่ทิ้ง อาร์ พี จี เนาะครับ มีแมวหลายสีเห็นไหม มีหมาหลายสีหลายพันธุ์เนาะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงของมีการเพิ่มเติมเข้าไปในในส่วนของที่ edit profile เนาะในโปรไฟล์เราเนี่ย เราจะสามารถตั้งตัวละครที่เราชอบได้ เออนะครับเป็นเขาเรียกว่า character showcase เนาะเนี่ยสามารถตั้งตัวละครที่เราชื่นชอบได้ เวลาเพื่อนมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเราตั้งแบบนี้ไว้นะครับ อย่างเช่น อันนี้เขายกตัวอย่างเข้าไปดูของเพื่อนเนาะก็จะเห็นว่าเรามีเพื่อนเรามีเวลอะไรแล้วโลกอะไรแล้วนะครับ มีตัวละครอะไรบ้าง แล้วก็มี achievement ทำถึงไหนแล้ว แล้วก็ยังดู Spiral Abyss ได้ด้วยเนาะสามารถกดเข้าไปดูตัวละครของเพื่อนเราได้เลยทันทีนะครับ มีทั้งเลเวลนะครับ มีทั้งอาวุธนะครับ มีดู artifact ก็ได้ ดูดาวที่ปลดก็ได้นะฮะ คือสามารถเข้าไปดูว่าเพื่อนเราใช้อาวุธอะไรนะครับ ใช้ artifact อะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่ากดเข้าไปดู substat ของ artifact เพื่อนได้หรือเปล่าเนาะ อืมก็ประมาณนี้เนาะ อืมนะครับ แล้วก็มาอีกส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ จุด craft นะครับ จุด craft ของนะครับ จุด craft ของสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันหนึ่งจุดสาม คือเจ้าสิ่งนี้ครับ Transmute ครับเขาเรียก Transmute อย่างกรณีที่ว่าสมมุติเรามีเพชรนี่เราเราต้องการเพชรเพชรดินเนาะแต่เรามีเพชรสีแดงเนี่ย เราจะต้องการอัพตัวละครที่ที่ใช้เป็นธาตุดินเนี่ย เราจะสามารถเรียกว่า Transmute เนาะ อืม Transmute ธาตุจากธาตุไฟมาเป็นธาตุดินได้นะครับ จำนวนที่ใช้เนี่ยก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเนาะแต่ว่าจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่จะต้องใช้คือ เจ้าตัวนี้ฮะ Dust of Assault นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้ผมแอบเห็นมาว่า Dust of Assault เนี่ยก็ได้จากเจ้าตัว Xiao Market เนาะ ก็คือเราก็ต้องเล่นกิจกรรมเวอร์ชันหนึ่งจุดสาม เนี่ยเพื่อที่จะใช้ผงเกลือแล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกันใช้ผงเกลือในการ transmute เนาะ แล้วก็ก็ยังมี gadget ใหม่เนาะเป็นเกี่ยวกับการ transmute นี่แหละ ทาน transmute ก็คือการเปลี่ยนของนะครับเนี่ยอย่าง gadget เนี้ยก็จะคือเรียกว่า parametric transformer นะครับ ก็คือสามารถรับได้ที่ เอ อาร์ สามสิบเอ็ด ขึ้นไปเนาะสามารถทำ quest แล้วรับได้นะครับ จะใช้ในการเปลี่ยนของเหมือนที่เราทำที่จุด craft นั่นแหละ เปลี่ยนของสีเทานะครับ ขึ้นไปเป็นของสีเขียวได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราต้องใส่พลังงานธาตุเข้าไปนะฮะ ก็คือง่ายเหมือนเราต้องใช้ elemental power เราอะกด skill ธาตุอะกด E ก็ได้กด Q ก็ได้ เพื่อที่จะเติมพลังงานธาตุให้เจ้าตัว transformer นี้ นะครับ แล้วก็จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์เนาะ อืม ประมาณนี้นะ นอกจากนี้นะฮะจะมีในส่วนของ Leyline นะครับ Leyline Overflow นะครับ กิจกรรม ก็คือเราจะสามารถรับรางวัลจาก Leyline เนี่ยได้คูณ สอง ด้วยนะครับ สาม ครั้งต่อวัน ได้แค่ สาม ครั้งต่อวันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ patch หนึ่งจุดสาม เนาะอัปเดตครั้งใหญ่ของเกม Genshin Impact นะฮะก็เพิ่มกิจกรรมมากมายนะฮะก็เดี๋ยวขอสรุปอีกครั้งนะครับก็คือจะมี ในส่วนของแบนเนอร์ของ Xiao นะครับมาวันที่ สาม นะครับแบนเนอร์ Keqing นะครับมาวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แบนเนอร์ละ สิบสี่ วันเนาะในในตอนนี้อีเวนต์เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยจะมีชื่อว่า All That Glitter เนาะ เราจะได้รับเจ้าตัว Intertwined Fate จำนวน สิบ เม็ดนะก็คือเพชรกาชาสีชมพู สิบ เม็ดนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังได้ตัวละคร สี่ ดาวที่สังกัดเมืองหลี่ยั่วนะครับนอกจากนี้กิจกรรมใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นกิจกรรมค่อนข้างละเอียดมี quest ให้ทำนะครับมี quest ให้เล่นมากมายนะครับเรียกว่ากิจกรรม Lantern Rite นะครับคือจะให้เราเนี่ยทำ quest แล้วก็มีการปล่อยโคมลอยกับชาวเมืองหลี่ยั่วนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม ค่าพลังงาน Festive Fever ของเรานะเพื่อที่เพื่อที่จะปลดล็อก quest ต่างๆ ของกิจกรรมนี้ต่อไปนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยจะมีเรียกว่า หินหยกเนาะหินหยกนี่ก็คือจะเป็น Event Currency อันหนึ่งที่ใช้สำหรับแลกของใน Xiao Market เนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีมินิเกมใหม่นะครับ มีมินิเกมใหม่เข้ามาเรียกว่า Theater Mechanical นะ ที่เป็นมินิเกมที่เป็นเกมแนววางแผนเนาะ Tower Defense มี Wave Monster จะต้องใช้ไอ้ Festive Fever หนึ่งอัน เพื่อที่เข้าไปเล่นในแต่ละครั้งเนี่ย เราจะเสีย หนึ่ง แผ่นทองเนี่ย เพื่อที่จะได้รับรางวัลเป็นหินหยกเอาไว้แลกใน Xiao Market นะครับ ในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัว Tower Defense เนี่ย เดี๋ยว รอเกมปล่อยมาแล้วเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ นะครับ แล้วก็มี photo event เนาะก็คือจะให้เราเนี่ยถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปพวก specialty ของทุกเมืองเนี่ย มันจะออกมาเป็นรูป มี ห้า สี พอเรา เก็บได้ครบ ห้า สีแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนำไปแลกรางวัลได้นะครับ ซึ่งถ้าเราถ่ายได้สีซ้ำ สองอันเนี่ย เราสามารถแชร์ให้เพื่อนเราได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมี monster ใหม่นะครับ ชื่อว่า Geo Vishap มานะครับ ก็จะมี เจ้าตัว Quest Location มานะครับ ก็คือจะให้เราสามารถเนี่ยส่งตัวละครเราเนี่ยไป Expedition ได้นะครับ คล้ายๆกับที่เราไปขุดแร่ทุกวันนะที่เราส่งไปขุดแร่ ทุกวันนะครับ ที่รับ quest อ่าที่สามารถไปคุยกับไอ้เจ้าตัวแคทเธอรีนได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวที่เราส่งเนี่ยจะเป็นตัวละครของเพื่อนเราด้วยนะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสที่จะได้ของรางวัลกลับมาเนาะ อ่านะครับ แล้วก็จะมีการปลดล็อก Bounty Quest นะครับ on the Hunt ก็คือสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ให้เราเนี่ยไปไปที่ location ตามที่กำหนดไว้แล้วสู้กับเจ้าตัว Geo Vishap นี่เลยนะครับ ในส่วนของไอ้เจ้าตัว Geo Vishap เนี่ยก็มี เรียกว่าเป็น Elite Geo Vishap นะครับ เป็นโคตรบอสตัว Geo Vishap เนี่ยเป็น monster ใหม่เป็นระดับบอสที่ยังมีระดับ monster โคตรบอสเข้าไปอีกนะครับ ก็คือ เจ้าตัวเนี้ยจะเรียกว่า absorb ธาตุที่เราโจมตีเข้าไปทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบอาร์ไคใหม่นะครับ ก็คือจะสามารถ นับจำนวน monster ที่เราฆ่าไปแล้วได้ ด้วยนะครับ ทุกตัวทุกชนิดที่อยู่ในเกมเลยฮะรวมไปถึง หมาแมวที่เราเคยเจอด้วยด้วยทั้งหมดเลย จะสามารถเก็บเป็นรูปภาพเก็บสะสมเป็นอัลบั้มได้นะครับ มี Option on Profile Information ใหม่ด้วย ก็คือเราจะสามารถเซต ตัวละครที่เรามีให้เพื่อนเราดูได้นะครับ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถเข้าไปดูในตัวละครของเพื่อนได้นะครับ ว่าเพื่อนเราเนี่ยมีเลเวลอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างนะครับ ใช้อาวุธอะไรใช้ artifact อะไร นะครับ ดูได้หมดเลยนะครับของของเพื่อนเรานะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็นอกจากนี้นะฮะเพื่อนๆเคยต้องการใช้เพชรธาตุที่ตัวเองจะเล่นแล้วมันมีไม่พอไหมครับมีธาตุดินอยู่เต็มเลยจะอัพธาตุลมแต่ว่าไม่พอนะครับทำให้ต้องเสียเวลาไปฟาร์มมาใหม่ ต้องเสียเวลาอีกเยอะเลยนะครับซึ่งใน patch หนึ่งจุดสาม นี้นะครับก็มีการเพิ่มเจ้าตัวเรียกว่า Transmute ขึ้นมานะฮะ Transmute ก็คือการเปลี่ยนธาตุนั่นเองนะฮะการการเปลี่ยนธาตุเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนธาตุหนึ่งไปเป็นอีกธาตุหนึ่งได้โดยใส่ไอเทมชิ้นนี้เข้าไปนะครับ Dust of Assault นะครับเจ้า Dust of Assault เนี่ยก็จะได้รับจากเจ้าตัว Xiao Market เนาะ นะครับประมาณนี้แล้วก็ยังไม่หมดฮะยังมี gadget ใหม่สามารถทำให้เรา craft ตรงไหนก็ได้นะครับอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับสามารถ craft ได้แต่มีข้อแม้ก็คือเราต้องใส่พลังงานธาตุเข้าไปนะครับเราต้องกด E กด Q หรือว่าใช้ตัวที่เป็นเวทมนต์ยิงพลังงานธาตุใส่นะครับเพื่อที่จะทำการอัปเกรดไอเทมชิ้นเหล่านั้นเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมชื่อว่า Leyline Overflow นะครับเป็นกิจกรรมคูณสองสำหรับ Leyline นะครับแต่ว่าสามารถรับได้แค่สามครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับ patch หนึ่งจุดสาม เนี่ยเป็นอัปเดตค่อนข้างใหญ่มากมายนะฮะมาพร้อมกับ quest ตัวละคร Xiao นะครับที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนานนะครับแล้วก็กิจกรรม Lantern Rite เนี่ยก็ เป็นกิจกรรมที่เข้าใจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนะครับของชาวจีนคาดว่าเขาน่าจะตั้งใจทำขึ้นมาให้พวกเราเล่นกันมากเลยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับในรายละเอียดในส่วนต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวพอทางมิโฮโยมีการเปิดเผยมามากขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ โอเคถ้าเพื่อนครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ